ที่คนเคยพวกนายพรานต่างเคยมาตีผึ้งแล้วก็เคยไปเอารังผึ้งข้างบนกันน้ำผึ้งอ่ะ
อ๋อ อืมเป็นต้นที่เพิ่งมาทำรังไว้
ใช่
อ๋อ
เดินป่าง่ายนะ
มันมีกอไผ่ลบล้มทับห้างพี่อยู่
แสดงว่าจุดนี้ต้องมีพวกนายพรานเดินผ่านไม่ก็อะไรสักอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้
อืม
มาตามพี่มา
ทุกคนเรามาลุ้นกันนะว่าจะขึ้นได้ไหม
ดูข้างล่างดูซ้ายดูขวานะ
อืม
พยายามดูทุกทิศทางวันนี้แล้วก็จะดูทิศทางทุกทิศทาง ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครั้งก่อนน้องเล่าให้พี่ฟังได้ไหมว่าเจอตรงไหนยังไงได้มาจาก
เหมือนได้ยินเสียงข้างล่างอะพี่
เสียงอะไรมีคนเรียกเหรอ น้องเป็นไรอะ น้องทางเดือน น้องทางเดือนมองพี่ดิ ไม่รู้ผมให้ใส่ก่อนอะใส่นี้ไว้ใส่นี้ไว้ ใส่นี้ไว้น้องไหวไหมอย่าโดดจะโดดเหรออย่าโดด ทุกคน พี่ เอฟ ซี น้องจะโดดอย่าโดด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะและวันนี้ทุกคนเห็นน้องคนนี้ไหมครับผม ผมก็มากับน้องแสงเดือน น้องก็ทำ YouTube เช่นกันนะ อ่ะให้น้องแนะนำตัวกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อแสงเดือนนะคะ ทำช่อง YouTube เอ่อชื่อช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะทุกคนเอ่อเป็นแนวแบบเดินป่าธรรมชาติเหมือนกันนะคะทุกคนฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเอ่อ ไปได้ไปได้ที่ช่องแสงเดือนตะลุยป่าเลยนะคะทุกคน
ครับผมก็ฝากช่องน้องนะทุกคนถ้าใครยังไม่เอ่อไม่ติดตามหรือยังไม่รู้จักช่องน้องเดี๋ยวผมจะ แปะหน้าโปรไฟล์ของช่องน้องนะไว้ที่หน้าเฟซอ่าหน้าหน้าของอ่า YouTube ผมตอนที่เราเปิดคลิปวันนี้เดี๋ยวพี่ก็ไปกดติดตามได้เลย ชื่อแสงเดือนตะลุยป่าทุกคนซึ่งก็มีพี่หลายคน เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์มาแล้วก็เป็นห่วงน้องมากๆที่น้องมาป่าคนเดียว อยากบอกว่า น้องไปคนเดียวจริงๆนะถ้าที่ผมดูคลิปมาก็น้องเดินเก็บกล้องเองอ่ะน้องแบบ ผมรู้ว่าการถ่ายกล้องคนเดียวเป็นไงทุกคนนะ ถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายแต่ว่าด้วยความที่น้องแบบว่า ก็พอมีประสบการณ์แล้วก็เป็นคนแบบอ่าที่อยู่ตามยังไง ยังไงคนติดคนติดป่าอย่างเงี้ยคนอยู่ตามตะเข็บชายแดนเงี้ยก็จะคุ้นเคยเรื่องป่าเป็นเรื่องปกติทุกคนโอเคงั้นวันเนี้ย มาเรื่องของเราดีกว่า ผม จะกลับไปที่ห้างของผม ซึ่งน้องแสงเดือนอ่ะเคยมาแล้วใช่ไหมน้องแสงเดือน
ใช่ใช่
น้องบอกว่าน้องเคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็เจอเหมือนเป็นชายแก่ครับน้อง
ใช่เขา เขาพูดภาษากะเหรี่ยงอ่ะ
พูดภาษากะเหรี่ยงด้วย
ใช่
อ่าเป็นชายแก่ผมไม่รู้ว่าเป็นพวกสมิงหรือเปล่านะอันนี้ผมสันนิษฐานในใจไว้ก่อน อาจเป็นพวกสมิงหรือเปล่าที่แปลงกายมาเป็นคนชาวบ้านเดินป่าหาของป่า แต่ที่แท้จริงแล้ว มันเป็นพวกสมิงหรือเปล่าเท่าที่ผมดูคลิปน้องอ่ะเหมือนเหมือนเขาไม่ปกตินะ เหมือนเขาจะ มีท่าทีเหมือนการกระทำมาแปลกๆอ่ะ ไม่เหมือนคนปกติ ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป ซึ่งน้องบอกว่าน้องกลัวเลย เจอวันนั้น ผมเลยกลับมาอีกครั้งนี้กลับมากับน้อง แล้วก็ ผมพกของดีติดตัวมา คิดว่ามัน ยังอยู่ที่นั่น แล้วก็มันอาจจะยังวนเวียนอยู่ ไม่พวกสมิงก็เป็นพวกหมอผีหรือเปล่า ที่ชอบมาหาที่คนแบบว่าทำที่เอ่อทำห้างไว้ทำที่สร้างที่พักไว้เนี่ย มันมาใช้ประโยชน์หรือเปล่า อ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ฝาก พี เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ที แล้วก็ฝากติดตามอ่าช่องน้องแสงเดือนกับช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทีนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปที่ห้างของพี่แฝดกันทุกคน go
ไปกันเลยค่ะ
ไปน้อง
ตรงนั้น ไปไปนะทุกคน ซึ่งเราจะเดินตามหลังเขาไปนะ วันนี้ พี่พี่ เอฟ ซี หมดห่วงได้เลยนะคะทุกคน วันนี้เรามีเพื่อนมาแล้ว
ผมก็ได้อ่านคอมเมนต์ พี เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ช่องน้องนะว่า ให้ไปหาพี่แฝดให้ไปกับพี่แฝดลองไปหาพี่แฝดดู วันนี้ผมก็ลองติดต่อน้องไปดูนะมันก็ว่างมาพอดี ผมก็เลยโอเค ขอพาน้องมาที่นี่แล้วกัน จุดที่น้องเคยเจอดี แล้วก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติละถ้าน้องมาเจออะไรแบบนั้นเพราะผมก็เคยเจอเรื่องแปลกๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงนะคะ วันนี้เรามีเพื่อนมาแล้ว รู้สึกว่าปลอดภัยอบอุ่นใจนะ
เดี๋ยวน้องแสงเดือนถ้าถ้าใกล้ถึงแล้ว เราจะพยายามใช้เสียงให้น้อยนะ
ได้
เราก็จะพยายามแบบดูข้างหน้าว่ามีอะไรผิดปกติไหม ตอนนี้ที่เจอมีกอไผ่ล้มครั้งก่อนมาก็เจอใช่ไหม
ไม่ใช่
กอไผ่ล้มขวางทางข้างหน้าเดี๋ยวเราต้องอ้อมเล็กน้อย เห็นบ่อน้ำตรงนี้แล้วคิดถึงเจ้าตุ่นเจ้าเจ้าไข่ตุ่นนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ลาไปละจากลาไปละ
น้องไข่ตุ๋น
โอ้นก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 ตกใจหมดคิดว่าตัวอะไรวิ่งไปซะอีก ระวังให้ดีนะแถวนี้อาจจะมีพวกสัตว์มีพิษ ผมก็ยินดีนะที่ได้มาร่วมเดินทางกับน้องแสงเดือนครั้งนี้ ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางใหม่ๆ แล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ในการเดินทาง แล้วก็ได้สอนวิธีการเดินทางกับน้องในป่านี่สังเกตจะเงียบมากนะ ผมก็งงว่าน้องมากล้ามาคนเดียวครั้งก่อนนะ ถือว่าใจเด็ดมากๆ ใจแข็งมาก ใจกล้าด้วย ที่พาดูจุดที่นี้นะแสงเดือน น้องแสงเดือน มาจุดนี้จะมีจุดที่คนเคยมาตีผึ้ง แล้วก็เคยทำเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไง ขั้นบันไดขึ้นไปอ่ะเขาเรียกว่าตอกทอยอ่ะ
อ๋อ พึ่งอะนะ
อืม รู้จักใช่ไหม
ใช่ใช่เคยเห็นอยู่
พาไปดู
วันนี้เรามากับคนที่เขาชำนาญเรื่องการเดินป่ามากๆนะทุกคน พี่พี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วนะ
ก็ปีนี้ก็ปีที่สองแล้วครับ
ปีที่สองแล้ว
ถามว่า
ได้เจออะไรเยอะมากเนาะ
นานไหมก็ก็ไม่ได้นานมากเท่าไหร่นะแต่ว่า
ถึงทำให้
เก็บประสบการณ์เรื่อยๆครับน้อง นี่
อ๋อต้นเนี้ยเหรอ
ใช่เขาเรียกว่าต้นที่คนเคยพวกนายพรานต่างเคยมาตีผึ้งแล้วก็เคยไปเอารังผึ้งข้างบนกันน้ำผึ้งอ่ะ
คน อ๋อ เป็นต้นที่เพิ่งมาทำรังไว้
ใช่
อ๋อ คนนี้ต้นใหญ่มาก
อ่าครับผม เห็นที่บางคนคอมเมนต์นะแต่อ่า ถ้าจะคอมเมนต์อะไรก็อยากให้คอมเมนต์ให้สุภาพนะก็เราเป็นผู้หญิงผู้ชายจริงแต่ว่า มาในป่านี้เราไม่คิดอะไรแบบนั้นนะทุกคนนะบางคนอาจจะคิดแบบ นู่นนี่นั่นแต่ว่าอยากให้คอมเมนต์อย่างสุภาพเราไม่อยากให้
ใช่ คอมเมนต์แบบให้เกียรติคนอื่นเขาหน่อย
ใช่คือเรารู้จักกัน ก็อยากจะทำคลิปแบบสนุกสนานให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นนะบางคนจะดูเพราะความสนุกสนานก็ได้ ก็ใช้ด้วยความเชื่อแล้วก็ใช้วิจารณญาณการรับชมทุกคนนะ ไม่ได้บังคับให้เชื่อหรือว่าทุกคนไม่ต้องเชื่อตามเราทุกคนก็ได้อ่ะ ไปเดี๋ยวเดินทางต่อพอไหม
พร้อมค่ะ
ไปทุกคน พาน้องเดินทางต่อนะ น้องเดินอ้อมเพราะว่าเมื่อกี้มันมีกอไผ่ขวางนะพี่พี เอฟ ซี ทุกคน
เห็นช่องพี่แฝดนะ มีไปหมู่บ้านลับแล อะไรใช่ไหม แล้วก็มี
ใช่ใช่เยอะเยอะไปหลายๆที่มาก
เยอะทุกคนต้องไปติดตามช่องพี่เขานะมีให้เห็นเยอะมาก
เดี๋ยวมีโอกาสจะพาน้องไปนะเดี๋ยว
ใช่
ถ้าผม ไม่ติดงานด่วนอะไรผมจะพาน้องไปหมู่บ้านลับแลที่ผมเคยไปกับน้องชายผมหรือว่าแฝดเล็กอะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเห็นน้องแสงเดือนเคยไปถ่ายคลิปกับน้องชายพี่ใช่ไหม น้องกิตอะ
ใช่ใช่
น้องกิตอ่าเป็น ลูกเขยของเมืองลับแลอะ
นี่นะคะเออเป็นพี่ชายของน้องกิจนะที่หนูไปทำคลิปเนี่ยนะคะทุกคน
ใช่ คิดว่าพี่ เอฟ ซี หลายคนก็คงจะเห็นผ่านๆหรือว่ารู้จักกันบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางนี้นะแล้วก็ขึ้นขวาข้างบนนู้น ก็ถึงห้างเราเจอไหม จะยังเจอห้างยัง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วห้างพี่แฟนอยู่ฝั่งนู้นนะคะทุกคน
ใช่ โอเค ต่อจากนี้แล้วเราจะใช้เสียงให้น้อยลงพยายามดูซ้ายดูขวาแล้วก็
แล้วเราจะขึ้นขึ้นไปบนห้างพี่แฝดไหม
ขึ้นวันนี้ขึ้นครับ
ขึ้นใช่ไหมโอ้
เพราะว่าครั้งก่อนเห็นน้องไม่กล้าขึ้นใช่ไหมเห็นทำบอกว่าไม่กล้าขึ้น
ไม่กล้าขึ้นค่ะ เพราะว่ามันสูงมาก เราไม่กล้าเสี่ยงเนาะ
โอเคพอไหม
พร้อมค่ะ
ไป พี เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้พาแสงเดือนทำ ภารกิจ ปีนห้างของผมนะ
ค่ะ มามาลุ้นกันนะทุกคนว่าหนูจะปีนขึ้นไปได้ไหม เพราะว่ารอบที่แล้วมาไม่ได้ปีนนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องที
เพราะมันสูงเกินเราไม่กล้าเสี่ยงถ้าตกลงมา มันไม่คุ้มกันนะทุกคน
สังเกตน้ำที่เนี่ยแทบจะไม่แห้งนะ
ทุกคนคอมเมนต์กันมาได้นะว่าอยากให้พี่แฝดพาไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าพี่เขาว่างเขาจะพาไปนะทุกคน
ผมว่ามี น้องพี่ว่ามีการก่อไฟที่ใดที่หนึ่งนะ ว่ามีควันไฟอะตรงแสงนั่นเจอไหม เราจะมองมันเป็นละอองใช่ไหม เป็นสีขุ่นๆอะ
อืมอืม
ตรงแสงส่องเข้ามาเนี่ย มันจะมองเห็นเป็นขุ่นๆเหมือนควันไฟลอยมา
ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าเป็นพวกควันไฟจาก ธรรมชาติไฟป่าหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นพวกหมอก ไอหมอกต่างๆจากอากาศเย็น ก็เป็นได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวอยู่
คนมีขยะ
ใช่
รู้สึกว่า น่าจะมีคนมาเนาะ ถ้ามีขยะแบบเนี้ย
เราเก็บกลับไปน้องแสงเดือน เพราะว่าเราไม่อยากให้มีขยะในป่านะ
เพราะพี่แฝดเขาเป็นคนดีมากเลยนะทุกคน เก็บขยะได้
เก็บดีกว่าทุกคนแล้วก็อย่างผมว่าแต่พวกเนี้ยเฮ้ยมันเป็นถุงที่ใช้งานได้ดีเลยนะ
เก็บขยะ
ใส่ของได้อยู่นะใส่พวก ไอ้ที่มันเก่าๆได้ทุกคนเพราะว่าถุงไม่เสียหายมากมายแค่มีคราบฝุ่นคราบอะไรนะทุกคน พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาน้องแสงเดือนขึ้นไปที่ห้างละ วันนี้ เราจะขึ้นไปนั่งบนห้างกัน นะเพราะว่าไหนๆก็มาละ ห้างผมยังแข็งแรงนั่งได้อยู่ แต่ในการขึ้นอาจจะลำบากกว่า
นี่ห้างพี่แฝดนะทุกคน
ปกติหน่อย ไป นี่ต้องขึ้นห้างให้ได้แล้วก็ เราจะไปนั่งบนห้างไปดูข้างบนจนว่า จะมีอะไร ผิดปกติอีกหรือเปล่า แต่อย่างแรกที่ผมเจอแล้วตอนนี้ก็คือ มีการใช้เส้นทางตรงนี้
อืม
ยาวไปเลยเห็นไหม นี่คือข้อสังเกตในการเดินป่าน้องแสงเดือนต้องพยายามดู ที่เราเคยมาแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงไหม
อืม
ถ้าเรามาแล้ว
เหมือนเป็น ทางที่เขาใช้เดินเลยเนาะ
ใช่
เพราะว่ามัน เรียบมาก
เราเคยมาครั้งก่อนเป็นยังไง มาครั้งต่อไปเราต้องดูว่ามันเปลี่ยนแปลงแค่ไหน
อืม
นี่คือข้อสังเกตในการเดินป่าง่ายๆนะ
มันมีกอไผ่ลบล้มทับห้างพี่อยู่
แสดงว่าจุดนี้ต้องมีพวกนายพรานเดินผ่านไม่ก็อะไรสักอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้
อืม
มาตามพี่มา มีใครมากินทิ้งไว้
คนมันสวยมากเลยนะ
ระวังลื่นนะครับทางเดือน
ให้ทุกคนดูข้างล่างนะ
เฮ้ย มีเสียง ลมพัด ทำให้ต้นไม้เสียดสีกันนะ
อืม
ได้ยินไหม เนี่ยบางคน
มันจะขึ้นไปได้จริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูก่อนแล้วกันนะ
มันจะไม่ตกใช่ไหม
เราตามพี่ขึ้นไป โอเคไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวฝากถือกล้องให้ก่อน เดี๋ยวผมมาขึ้นไปให้น้องดูก่อนนะ
ค่ะทุกคนเราจะดูพี่แพทขึ้นไปข้างบนกันนะเพราะเราเนี่ยไม่กล้าขึ้นไปนะ วิมีกล้วยไม้ด้วยทุกคน
มันขึ้นได้สามทางนะ
อ๋อ
ทางนี้
เป็นหัวใจนะทุกคน
ทางนี้แล้วก็ทางนู้นนะ แต่ ถ้าพี่จะเลือกขึ้นอ่ะพี่เลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดดู ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วจ้ะวะ
อืม
ไม้มันติด อาจเป็นทางนู้นที่จะขึ้นได้ไม่ก็ทางนี้
หนูว่าหนูไม่น่าขึ้นได้นะ
ที
หนูไม่ไม่น่าขึ้นได้นะเพราะว่ากลัว
ลองดู ไม่เสียหาย เนี่ยมันแข็งแรงอยู่ ถ้าเราหัวมันแข็งก็โอเคแล้ว
ทุกคนเรามาลุ้นกันนะว่าจะขึ้นได้ไหม
ดูข้างล่างดูซ้ายดูขวานะ
อืม
พยายามดูทุกทิศทาง จริงๆแล้วก็อยากให้น้องขึ้นก่อนแต่น้องไม่กล้าขึ้นนะพี่พี่ โอ้แข็งแรง
แข็งแรงจริงใช่ไหม
เห็นไหม
อืม เดี๋ยวบอกว่ามันสูงมากนะทุกคน
ยังแข็งแรงอยู่น้องแสงเดือน กล้าขึ้นไหม
โอ๊ย
วันนี้
ลองจะลองดูนะ
เดี๋ยวผมจะแขวนกระเป๋านี้ให้ทำแขวนกระเป๋าพร้อมเลย
น่าจะขึ้นได้นะทุกคน
เดี๋ยวพี่ทดสอบก่อนนะ เพื่อความชัวร์
เดี๋ยวตกนะ
โอเคถือว่าแข็งแรง กินนุ่นหมาไปสองชั้น
ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้นะ
อ้าวไม่ได้ต้องลงให้ได้สิ พยายามนั่งแล้วอยู่ใกล้ไม้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยเพราะงั้นมันจะจุดที่แข็ง ตรงนี้จะอ่อนหน่อย มาขึ้นมาจะส่งกล้องมาให้พี่ก่อน
อุ้ย อะไรอะ เสียงกิ่งไม้นะทุกคน
มา เอากล้องขึ้นมา ได้ไหมปิดกล้องก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ทีอืม
ปิดกล้องก่อน
อ๋อนี่น้องขึ้นมาถึงเรียบร้อยนะ
ถึงแล้วทุกคน
ถือว่าเก่งแล้วก็มีความกล้าเป็นหญิงแกร่งที่ว่าได้ก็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 พูดได้นะอ่ะเดี๋ยวเอากล้องน้องนะครับผม
มันสูงมาก
เราจะนั่งอยู่บนนี้แล้วก็จะดูทิศทางทุกทิศทาง ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครั้งก่อนน้องเล่าให้พี่ฟังได้ไหมว่าเจอตรงไหนยังไง
เจอข้างล่างเนาะ
ข้างล่าง
ตรงนู้นใช่
อ่าข้างล่างนู้นเหรอเดินมาจากข้างล่างเลยเหรอ
ใช่ใช่เจอเจอไหม
ทางที่เราเดินที่เจอใช่ไหม
ใช่ค่ะมาฝั่งนู้นอะ
ออกมาฝั่งนู้น
ใช่
แล้วเขาได้พูดอะไรบ้างไหมภาษากะเหรี่ยงฟังออกไหม
เขาพูดภาษากะเหรี่ยง
อ่าเขาพูดว่าอะไรบ้างอะ
นะเหมือนเขาบอกว่า กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
ใช่
ทุกคน แสดงว่าสมิงแน่นอนอย่างเงี้ย
แล้วเขา
ดี ที่น้องเอาตัวรอดได้เนี่ย
เขาวิ่งเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
น้องต้องพยายามหาอะไรป้องกันตัวนะของดีของขลังหรือเป็นของพวกอาคมต่างๆถ้ามีติดตัวดีมากนะ
อืม
มันช่วยน้องป้องกันจากพวกภัยต่างๆได้ เข้าใจไหม เดี๋ยว
มันลมเย็นมาก
เราสองคนขอนั่งใช้เวลาตรงนี้ไปก่อน ดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็ดูความผิดปกติอย่างที่ผมบอกไปนะ นั่งสบายไหม
สบายค่ะ
อ่าอยากนอนเปลไหมพี่เอาเปลมาด้วย
แต่ก็จะเกร็งนิดนึง
ใช่เป็นปกติมากเพราะว่าเราจะไม่ค่อยคุ้นชินกับสภาพที่แบบนี้ใช่ไหม
มีของมากินด้วยนะ
เอาเหรอ
ใช่ เตรียมเสบียงมา
พี่ไม่ได้พกอะไรมาเลย พอดีรีบมาแล้วก็อยากจะทำเวลาให้มันดี ไม่อยากให้เสียเวลานานก็เลยรีบมาทุกคนผมไม่เตรียมอะไรมากินน้องเตรียมมาพร้อมนะ
คนเราเตรียมของกินมาด้วยนะ
ข้างหน้านั้นมีความเสี่ยงนะผมไม่กล้าพาน้องไปไกลมากเท่าไหร่
พี่แฝดกินไหมคะ
เอาก่อนเลยครับกินก่อนเลยครับตามสบายครับถือว่าบรรยากาศดีอะ
ทุกคนมีมะม่วงด้วยนะ
ระวังโตกนะ ก็ถือว่าผมได้พาน้องแสงเดือนมาครั้งนี้ เพื่อพิสูจน์ไปเลยว่าไอคนที่มันโผล่มาเรียกน้องอะหรือว่าตาเฒ่าตาแก่นะมันเป็นใคร ก็ทำให้หายข้องใจนะ ผมคิดไว้สองอย่างที่ผมบอกไปตอนเปิดคลิป ไม่สมิงก็หมอผีอะที่มันคิดแบบเนี้ยจะเอาห้างของเราอะ
แต่ดูแล้วไม่ใช่หมอผีนะ
ใช่ไหมดูเลยใช่ไหม
ใช่ดูลักษณะแล้วไม่ใช่หมอผี พอแรกๆมันมามันก็ทำตัวแบบเดินเหมือนคนปกติ พอหลังๆมามันก็แบบ
อืมแล้วมีท่าทีที่เปลี่ยนไปเงี้ยพฤติกรรม
ใช่ กระโดด
แล้วก็มี เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี หลายคนนะที่คอมเมนต์มาบอกว่าหน้าตาคล้ายกัน
<laughs>
น้องน้องน้องสังเวียนคิดว่าไง เนี่ยเขาบอกว่าพี่ เอฟ ซี หลายคนบอกว่าหน้าตาคล้ายกันทุกคนดูคล้ายกันใช่ไหมผมไม่รู้ว่าคล้ายตรงไหนไงนะผมก็ออกจากดำปิดปี
ดำปิดปีคนมันสูงมากนะ เดี๋ยวทุกคนดู
ความสูงก็ประมาณสามเมตรได้น้องสังเดือน
นี่เราก็นั่งแบบเกรงขานิดนึงนะทุกคน แต่ว่าลมเย็นมาก
ตรงนี้เอ่อไม่ใช่แค่แสงเดือนที่เคยมาแล้วเจอดีนะ พี่เองมาก็เจอดีแล้วก็
แล้วพี่เจอเป็นอะไรแบบไหนอะ
มีทั้งหมอผี
ลักษณะอ๋อ
สมิงมันโผล่มาจากต้นไม้ต้นนั้นอะเจอต้นไม้ที่มันไฟไหม้ไหมนั่นแหละต้นนั้นแหละที่มันโผล่อยู่หลังต้นไม้แล้วก็พวกน้องเบสต่างๆน้องเบสรู้จักน้องเบสไหมเคยดูบ้างปะช่องเบสอะ
อืมอืม อืม น้องเบสคนเดินป่าเหรอ
ใช่น้องเบสก็เคยมาแล้วก็เจอดีที่ห้างพี่แหละ
อืม
น้องเบสไม่รู้ว่าตอนแรกเป็นห้างใครเดินป่ามาเจอแล้วก็เหมือนมานั่งแล้วก็มีพวกสมิงอะมาก่อกวนต่างๆ
อืมอืม
ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณนะทุกคนนะไม่ได้ทำบอกให้เชื่อหรือว่าไงก็
ใช่
ในป่าอย่างที่ผมบอกไปนะสิ่งที่มองไม่เห็น
คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะทุกคน
ใช่ว่าจะไม่มี โอเคเดี๋ยวผมสองคน จะนั่งรอไปก่อนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือสิ่งผิดปกติใดๆผมกับน้องแสงเดือนจะรีบถ่าย พี เอฟ ซี ทุกคนที่รอชมนะได้ดูพร้อมกัน โอเคไหมน้อง
โอเคค่ะ
โอเคนั่งพักไปก่อนนะ เป็นไงทุกคน ได้ยินเสียงนกไหมแสงเดือน ซึ่งเพราะดีไหม อากาศดีมากทุกคนบอกเลย ฟินมากๆนะ คือผมชอบอากาศแบบนี้ผมไม่รู้ว่าใครชอบไม่ชอบยังไงแต่สำหรับผมผมชอบแบบอากาศที่แบบเงียบๆมีเสียงนกร้องนะทุกคนนะ เป็นไรน้อง น้องเป็นไร
อยู่ๆก็หน้ามืดอะ
หน้ามืด น้องเป็นไม่สบายเปล่ามียามาไหม มียาดมอะไรไหม เป็นไรอะ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะ
ทุกคนน้องบอกน้องได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะ เป็นไรน้องแสงเดือน ไม่สบายหรือเปล่าหิวข้าวเปล่า ทุกคนน้องบอกอยู่ดีน้องหน้ามืดนะ น้องไหวไหม จะลงไปไหมพี่พาลงไปก่อนไหวไหม
เดี๋ยวนั่งก่อนแป๊บหนึ่ง
ทุกคนดูน้องก็หน้าบอกว่าหน้ามืดนะแป๊บนึงนะแล้วพี่ พี่ขอเตรียมของที่พี่พกมาก่อนนะ มีอะไรบอกพี่นะ โอเคไหม ไหวไม่ไหวบอกนะ
โอเค
จะลงก็บอกนะ พี่เดี๋ยวขอ เช็คของที่ผมเตรียมมาก่อนนะน้องมันเหมือนมีอาการแปลกๆอะผมว่า มันไม่ปกตินะตอนนี้ มันมาเล่นงานน้องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น้องไหวไหม จะไปไหน น้องไหวไหมน้อง คนน้องเหมือนอาการจะแย่นะ หันไปพิงกับพิงกับไม้น้องแสงเดือน น้องแสงเดือน ไหวไหม
ยังไหวอยู่
ผมเตรียมประคำพร้อมแล้ว นี่คือประคำปลุกเสกที่ผมได้มาจาก
เหมือนได้ยินเสียงข้างล่างอะพี่
เสียงอะไรมีคนเรียกเหรอ น้องเป็นไรอะ น้องแสงเดือน น้องแสงเดือนมองพี่ดิ ไม่รู้ผมให้ใส่ก่อนอะใส่ไปนี่ไว้ใส่นี่ไว้ ใส่นี่ไว้ มีอะไรบอกพี่เป็นอะไรบอกพี่ น้องมีท่าทีแปลกๆไปนะไม่ใช่น้องปกติแบบนี้นะเมื่อกี้มาไม่ใช่แบบนี้ทุกคน น้องแสงเดือน ไม่ปกติละ พี เอฟ ซี ครับ ตอนนี้นะไม่ปกติละน้องเหมือนจะ มีท่าทีที่แปลกไปนะบอกว่ายินเสียงอะไรอย่างนี้ มา ถ้ามึงเป็นผีหรือว่าอะไรมึงอย่ามาเล่นแบบนี้ ผมว่าไม่ใช่คนละอย่างเงี้ย น้องแสงเดือน ไหวไหม
ไหวอยู่
ห้ามองอะไรอะ หืมห้ามองอะไรมันมีอะไร พูดที่เจออะไรไหมบอกพี่มาพี่ให้รู้
เหมือนได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียกอะ
เสียงคนเรียก
อืม
จากไหนยังไงเสียงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
สมิงเหรอ สมิงเล่นงานน้องเหรอ แบบสะกดจิตอย่างเงี้ยเหรอ น้องรู้สึกเหมือนมี อะไรควบคุมตัวเองไหมเนี่ย
มีเสียงไม่นู่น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  มีคน
อะไร
มีคนเดินมา
น้องน้องพี่ว่าน้องพี่ว่าขอ ขอพาน้องออกไปจากนี้ก่อนเพราะว่าน้องผิดปกติตอนเนี้ยทุกคน น้องเดือนไหวไหม เพ้อเหรอ
มีคนเดินมา
น้อง ไหวไหมน้องไม่มีสติเนี่ยน้อง น้อง เหมือนน้องมาเจออะไรแบบพร่ามัวพี่ น้องว่ามีใครเดินมาผมไม่เห็นเจอใครเลยทุกคน เหมือนน้องโดนควบคุมอยู่อะทุกคน น้องไหวไหมอย่าโดดจะโดดเหรออย่าโดด ทุกคน พี่ เอฟ ซี น้องจะโดดอย่าโดด เหมือนน้องโดนควบคุมอยู่อะ อย่าโดดนะฟังพี่นะอย่าโดด นั่งอย่างนี้ สภาคำกำลังเอาไม่อยู่หรือไงวะ น้องจิตอ่อนแล้วผมไม่แน่ใจนะทุกคนขอดูอาการน้องก่อนแล้วผมค่อยอัปเดตอีกทีนะ